เธอเป็นคน
Lonely lonely เธอมัน lonely lonely ทำเอาฉันต้องเดินเซไม่รู้จะคิดอะไร เธอมัน lonely lonely ทำฉัน lonely lonely ก็รู้เธอไม่จริงใจ but can't get you out of my mind Lonely lonely yeah.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับทรายนะคะทรายก็พาทุกคนมาที่ D Maniac Studio นะคะไปวันนี้เราจะไปดูกันว่านักออกแบบท่าเต้นทำงานกันยังไงค่ะ Let's go เราจะไปที่ห้องเต้นกันเลย อย่างแรกเลยนะคะ การทำงานสิ่งแรกที่เราได้เพลงมาจากโปรดิวเซอร์แล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำต่อคือเราต้องรับการ brief มาจากทางค่ายว่าโอเค เขาต้องการยังไง และเขาจะเอาอะไร โลเลสะบัดฝุ่นทิ้งเงี้ยดีไหมมันก็เหมือนแบบทำให้เรารู้สึกว่า you โลเล so I don't want you anymore ทุกคนจะได้ดูกันว่าเมื่อเราคิดท่าแล้วเราไปใส่เข้ากับเพลงเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นก็คือถ้าใครได้ฟังพี่ทรายที่มีอาชีพเป็นนักออกแบบท่าเต้นนะคะ แล้วรู้สึกชื่นชอบ แล้วรู้สึกว่าหนูอยากเป็นในสิ่งที่พี่เป็น ก็สามารถไปติดตามได้ใน edukey dot me นะคะ อาชีพนักออกแบบท่าเต้น Choreographer ค่ะ